สวัสดีค่ะ ดูข่าวช่วงนี้ทุกวันเลยหน้าฟีดนะ มีแต่เรื่อง หึงหึงหวงหวง ก็ไม่พ้นกามทั้งนั้นผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้าง ที่ต้องจากไป ยังมีเรื่องเก่าเรื่องหนึ่งสมัยก่อนก็พอมีนะ แต่มันไม่โหดร้ายกันแบบนี้ ความหึงหวงทุก ทุกทุกยุคทุกสมัยมันมีหมดเลยนะ ก็ดูตั้งแต่ ขนาดเรื่องขุนช้างขุนแผนเอ้ยมูลากากีเลยเห็นไหม สมัยโบราณมันก็มีทั้งนั้น แต่มารุ่นยายรุ่นวัยรุ่นนะรุ่นยายวัยรุ่น มันก็ไม่ได้โหดร้ายถึงขนาดนี้ ก็มีการฆ่ากันอะไรกันประมาณนี้เรามาฟังนิทานสักเรื่องหนึ่งนะ ก็มีผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่ง อีกคนหนึ่งอ่ะอยู่อีกตำบลหนึ่ง อ่ะอยู่คนละตำบล ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่คนละตำบล ก็เกิดสมัยก่อนมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้รักชอบกันแบบนี้นะ มันไม่ใช่ ก็จะมีคนมาชอบนะจะมีจะมีจะมีคนมาดูแล้วชอบ คือเออผู้หญิงคนนี้น่าจะเหมาะสมกับผู้ชายคนนี้อะไรประมาณนี้เป็นแม่บ้านแม่เรือน เป็นแม่สีบ้านสีเรือนประมาณเนี้ย แล้วก็มีฐานะพอๆกัน เขามีแม่สื่อ เขาก็มาดูเรียบร้อยแล้วว่าผู้หญิงบ้านนี้ก็ลูกพี่ลูกน้อง ลูกพี่ลูกน้องกันกับยายนี่แหละ ก็เขามาดูอะไรกันเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็เลยเขาก็ไปบอกทางฝ่ายโน้น อ่าเขาไปดูผู้หญิงมาให้แล้วนะอ่าเขาไปดูผู้หญิงมาให้แล้วนะ อ่าฐานะเอาพอๆกันเขามีลูกสาวคนเดียวตอนนี้นะตอนตอนตอนณปัจจุบันนั้นนะก็มีลูกสาวคนเดียว แล้วก็นิสัยดีเป็นแม่บ้านแม่เรือน แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็บอกแบบเนี้ย ไหวไหมเขาไปถามผู้ชายนะพ่อแม่ผู้ชายพ่อแม่ผู้ชายอ่ะ เขาสั่งไว้แล้วว่าถ้าไปเจอลูกสาวบ้านไหนก็ให้มาบอกเขาทีประมาณนี้ อ่าพอเขาไปเจอเขาก็มาบอกไปสื่อนะก็มาบอกสมัยก่อนไม่ได้จีบกันเองไม่มีโทรศัพท์นี่ใช่ไหม ก็ต้องให้ถ้ารอจีบกันเองไม่รู้ชาติศาสนาไหนยิ่งต่างอำเภอต่างตำบลด้วยเดินทั้งนั้นไม่มีถนนหนทางสมัยก่อนมีแต่ทางคนเดินทางเกวียน ทางวัวประมาณเนี้ยไปหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งอะ ตอนยายเล็กๆอะ ก็ พอพออ่าพอแม่สื่อไปบอกฝ่ายผู้ชายเรียบร้อย เขาก็ส่งผู้ใหญ่มาสู่ขอเขาไม่เรื่องมากกันนะเขาส่งผู้ใหญ่มาทาบทาม เขาเรียกว่าขันหมากแยบ ขันหมากแยบ แยบก็คือภาษาใต้ก็คือ อ่า มาดูลาดเราก่อนก็คือลาดเราประมาณเนี้ย เอาส่งขันหมากแยบไปก่อนแต่เขาตกลงไม่เดี๋ยวถ้าส่งขันหมากแย่ไปปั๊บเดี๋ยวเขาไม่เขาไม่ชอบเลยเขาไม่รับเลยเดี๋ยวบัตรสี่คนอ่าถ้าภาษาใต้อะนะ เดี๋ยวกับบัตรสี่คนหรอก ส่งขันหมากแยบไปก่อน ก็ทีนี้ทางฝ่ายผู้ชายก็ ให้แม่สื่อแล้วก็ให้ผู้ใหญ่ทางฝ่ายเขาพ่อแม่ยังไม่ไปนะพ่อแม่ยังไม่ไป ก็มาถามผู้หญิงฝ่ายนี้ ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันนะผู้ชายกับผู้หญิงไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันประมาณนี้ ก็พอส่งขันหมากแยบมามาพูดจาทักทายกันเรียบร้อย พูดจาทักทายกันเรียบร้อย ก็ ผู้ฝ่ายผู้หญิงอะตกลง เขาจะสืบกันนะคนคนบ้านยายภาคใต้นะ เป็นพี่น้องกันไหม สาวยานกันห้วยไม้คือสาวย่านกันกันหวยไหมอะคือสาวยานกันห้วยไม้ก็คือเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าประมาณเนี้ยอ่าเป็นพี่น้องเป็นลูกพี่ลูกน้องยังยังยังสาวกันไปสาวกันมาถูกว่าลูกเต้าเหล่าใครประมาณเนี้ยเขาจะเอาขนาดนี้เลยนะ ว่าเป็นญาติกันไหมเป็นเทือกเถาเหล่ากอกันไหมถ้าเป็นเทือกเถาเหล่ากอหรือเคยแต่งงาน กับญาติคนนั้นญาติคนนี้ใกล้ชิดเขาจะไม่ให้คนสมัยก่อน พอว่าสืบถามอะไรกันเรียบร้อยเสร็จ ใช่ไหม ฝ่ายผู้ชายก็ฝ่ายผู้หญิงก็ตกลง พอพอตกลง เขายังไม่นัดวันนะ เขาก็แม่สื่อนะก็กลับไปบอกฝั่งผู้ชาย ไปบอกฝั่งผู้ชายว่า อ่ะทางโน้นก็ตกลงเรียบร้อยแล้วนะตกลงพร้อมเมื่อไหร่จะส่งขันหมากขันขันหมากใหญ่ไปก็คือไปมั่นไปหมายประมาณเนี้ยสมัยก่อนเขาไม่แต่งงานเลยนะเขาจะมั่นหมายกันก่อนคือมั่นหมายกันแล้วก็ดูนิสัยใจคอกันใช่ประมาณนี้ใช่ไหม ก็มั่นหมายกันเสร็จ อ่ะตกลงกันเรียบร้อยก็อ่ะ ตกลงมั่นหมายแล้วก็ดูฤกษ์ดูยาม พ่อแม่ก็ไปดูฤกษ์ดูยามที่วัดประมาณเนี้ย เสร็จแล้วก็นัดวันมั่นหมาย นัดวันมั่นหมายผู้หญิงกับผู้ชายยังไม่ได้เจอกันเลยนะ ส่วนมากจะไม่ได้เจอกัน ส่วนมากเลยจะไม่ได้เจอกัน ก็ทีนี้ก็ ก็ไปมั่นหมายกันแล้วพอมั่นหมายกันเสร็จแล้วนะทางบ้านยายภาคใต้นะ เขาก็ให้นัดเจอกันตอนวันมั่นนั่นแหละรอหรือสวยอะไรก็ได้เห็นกันตอนวันมั่นประมาณเนี่ยอะ ตอนวันมั่น สมัยก่อนก็ตกไม่แพงหรอกนะรุ่นยายยังตกสี่หมื่นสี่บาทเลยรุ่นยายเมื่อ เมื่อพศสองพันสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่อ่ะ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ก็สี่หมื่นสี่บาทเลยสมัยก่อนทองพันกว่าบาทเองรุ่นยายทองพันกว่าบาทแล้ว ก็ เขาตก ทางทางภาคใต้เขาเขาจะตกกันแบบนี้นะ นี่คือคือเป็นความรู้ เขาจะตกไม้ฝากระดานบ้านไม้พื้นบ้านประมาณเนี้ย ไม้เคี่ยม ยายก็รู้จักแต่ไม้เคี่ยมรู้แต่ว่าเขาเอามาสับๆแล้วก็ ดองในน้ำตาลเมาเออนะไม้เคี่ยมนะทำให้มันเมาประมาณนี้เนื้อมันสีแดงสวย เขาจะตก เขาจะตกไม้เคี่ยมแต่ยายจำคนอื่นไม่ได้จะจำแม่ตัวเองได้เพราะแม่จะเล่าบ่อย เงินเงิน สามสิบบาท แล้วก็ทองเข็มขัดเข็มขัดทองเส้นหนึ่งเพราะทองยังถูกกว่าทองบาทสิเลย อ่าเข็มขัดทองเส้นหนึ่งแล้วก็ สร้อยแหวนตุ้มหูอะไรเครื่องทองเขาเรียกเป็นหีบเป็นชุดประมาณนี้หีบหนึ่งสี่สิบบาท ก็ก็แม่ยายตกสี่สิบบาทตกหีบหนึ่งแล้วก็ไม้เคี่ยม ไม้เคี่ยมเอามาปูนอกชานกลาง อ่าภาคใต้เนี่ยเรือนปัญญาเนี่ยเขาจะ เขาจะทำหลายๆหลังหลายๆหลังเข้าด้วยกันทีนี้ก็เวลาเขาเชื่อมอ่ะเขาจะเรียกนอกชานกลางนอกชานกลางเขาก็จะใช้ไม้ที่ตกเป็นขันหมากแม่นั่นแหละเอามาปูแผ่นใหญ่มากขนาดยายโตแล้วยายยังได้เห็นเลยนะไม้เคี่ยม สี่แผ่นนะที่ปูสี่แผ่นนะยายว่าประมาณสักห้าเมตรได้นอกชานกลางอ่ะ เชื่อมระหว่างตัวบ้านอีกหนึ่งไปตัวบ้านอีกหนึ่งอ่ะเรือนปัญญาเรือนไทยปัญญาทางภาคใต้มันไม่เหมือนทางภาคกลางหลังคาไม่แหลมขนาดนั้นนะหลังคาป้านๆอ่ะแล้วสมัยก่อนไม่ค่อยมีหน้าต่างเขาจะใช้เขาจะใช้ลูกระเนเป็นเป็นอันกลมๆกลมๆประมาณนี้ทางภาคใต้นะ อ่ะนอกชั้นกลางไม้เคี่ยมสี่แผ่นทองชุดหนึ่ง แล้วก็เงิน เงินประมาณนี้ยายรู้อันนี้ก็เหมือนกันพอมารุ่นนั้นรุ่นนั้นก็รุ่นรุ่นน้องน้องแม่นะ น้องแม่ น้องแม่ของยายเขาก็ตกกันแบบนี้ก็มั่นหมายกันเวลามั่นหมายสมมติก็ตกทองไว้สองบาทแบบนี้เขามั่นไว้หนึ่งบาท เอาไว้แต่งหนึ่งบาทประมาณเนี้ย แต่งเงินแล้วแต่แล้วแต่ แล้วก็ฝ่ายฝ่ายเจ้าบ่าวนี่จะเป็นคนออกหมดเลยนะ ออก ค่าใช้จ่ายที่นอนหมอนมุ้งเขาตกลงกันก็แล้วแต่ตกลงกันแล้วแต่สินสอดมากมากหรือน้อยประมาณนี้เขาก็จะตกลงกัน แล้วก็แต่งงาน ทีนี้ ก็พอพอมั่นกันแล้วก็นัดวันแต่งงานใช่ไหมก็แต่งงานกันพอแต่งงานกันเขามีลูกชายคนเดียวเขามีลูกชายคนเดียวเขามีเขามีลูกผู้หญิงเท่านั้นแต่เขามีลูกชายคนเดียวลูกคนสมัยก่อนลูกเจ็ดแปดคนสิบคนสิบสองคนประมาณนี้เลยมีลูกเยอะ ยายก็ไม่รู้ว่าเขามีลูกกี่คนแต่รู้แต่ว่าเขามีลูกชายคนเดียว ก็พอแต่งงานปั๊บเขาก็ไม่อยากให้ลูกชายเขาออกจากบ้านใช่ไหมเขาอยากพาฝ่ายผู้หญิงเนี่ย ไปอยู่ที่บ้านของเขา ก็แต่งแล้วเขาก็เอาไปเลยอ่าเอาไปเลย แล้วแล้วพอเอาไปเลยนะทีนี้ผู้ชายมันหึงไงเอามันหึงไม่ให้กลับมาบ้านเลยนะ คือแม้แต่ไปตักน้ำนี่คือความหึงของคนสมัยก่อนนะ หึงหวงสมัยก่อนทั้งที่ผู้หญิงไม่ได้สวยอะไรนะแม่เล่าให้ฟังผู้หญิงก็ยายก็เคยเห็นแต่ว่ายายจำไม่ได้ประมาณเนี้ยเพราะว่ายายรุ่นเด็กไง ก็ไม่ได้สะสวยอะไร คือพอพอเอาตัวไปแล้วก็คือไม่ให้มาบ้าน ถ้ามาก็ต้องตัวเองมาด้วยแต่นี่แต่นี่เมื่อก่อนการไปมามันไม่ใช่ง่ายๆเหมือนสมัยนี้ใช่ไหมต้องเดินอ่ะ เดินจากอีกตำบลหนึ่งมาอีกตำบลหนึ่งไม่ใช่ใกล้ๆนะแล้วไม่ใช่เดินทางสะดวกสบายก็เป็นทางเป็นทางคนเดินอ่ะ เป็นทางคนเดินก็แหวกเหมือนทางจักรยานคนเดินไม่ใช่ลาดยงลาดยางอะไรนะ ถ้าว่าฝนตกก็เฉอะแฉะประมาณเนี่ยอ่ะ ลำบาก ถ้าว่าถ้าว่าฝนแรงก็เป็นถนนดินด้าน ก็เดินกันมานะสองสามวัน สองสามวันนะกว่าจะถึงกว่าจะถึงบ้านผู้หญิงอ่ะจากบ้านผู้ชายถึงบ้านผู้หญิงจากบ้านผู้หญิงถึงบ้านผู้ชายเดินกันคือต้องค้างคืนนะคนสมัยก่อน แล้วทีเนี้ยคนสมัยก่อนเวลาเขาโคตรห่อทางทางภาคอีสานจะเอาข้าวเหนียวใช่ไหมอ่าข้าวเหนียวมันไม่ค่อยเสียใช่ไหมแต่ข้าวเจ้าไม่เสียยังไงก็ต้องเสีย เขาใช้วิธีหุงเสร็จตากแดดให้แห้งเลย ตากแดดให้แห้งเลยบ้านอื่นยายไม่รู้นะแต่บ้านยายลุงป้าน้าอาทำกันมาแบบนี้ เขาเขาจะหุงข้าวแล้วเขามีไม้หอมชนิดหนึ่งบ้านยายนะเขามีไม้หอมใส่ลงไปในข้าว แล้วพอหุงเสร็จเขาจะตากไว้ประจำเลยตากไว้เป็นข้าวแห้ง ตากไว้เป็นข้าวแห้งเลยนะตากไว้เป็นข้าวแห้งเสร็จแล้วใส่กระบอกไม้ไผ่ ใส่กระบอกไม้ไผ่ แล้วเนื้อ เนื้อก็เป็นพวกปลาย่างอะไรประมาณเนี้ยเป็นพวกปลาปลาช่อนปลาปลาน้ำจืดแหละก็อยู่ทางน้ำจืดนะ ก็ตากแดดแล้วก็ร้อยพวงไว้เวลาเขาจะไปไหนเขาก็เอาปลาแห้งเนี่ยกับข้าวตากน่ะ ข้าวตากเนี่ยใส่ใส่กระบอกไป ใส่กระบอกไป นี่นี่คืออาหารการกินระหว่างเดินทางนะ ระหว่างเดินทางไม่มีรถไม่มีเรือนะอ่าไม่มีรถไม่มีเรือเดินอย่างเดียวเดินเท้านี่แหละ ทีนี้ พอผู้หญิงคนนี้ไปอยู่เขาไม่ให้ไปไหนไงไปทำนาก็พาคือรักมากรักมากรักมากของมากไปทำนาไปตักน้ำไปอาบน้ำไปทำงานสมัยก่อนเขาไม่ค่อยมีเป็นลูกจ้างนะแล้วสวนยางก็ยังไม่มีนะสมัยก่อนทำนาอย่างเดียวทำนาแล้วก็เก็บสวนสมรมภาคใต้ก็เรียกสวนสมรม มีขนุนมีมะม่วงมีมะพร้าวมีอะไรประมาณไม่มีทุเรียนทุเรียนลูกเนี้ยสตออะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะเก็บ มันไม่ค่อยได้ขายนะ อ่าแทบจะไม่ได้ใช้เงินกันอะ ก็ข้าวเขาทำนาเขาก็กินข้าวแล้วเขาก็ไม่ได้เอามาสีนะเขาใช้วิธีซ้อมมือแล้วก็สีครกดิน สีครกดินให้เป็นข้าวกล้องพอข้าวกล้องเสร็จก็เอามาตำกับครกกับครกก็เป็นต้นไม้ขุดหลุมอ่ะ ก็คือไม่ว่าจะไปไหนจะทำอะไรจะกินจะนอนจะอาบน้ำก็คือจะพาเมียไปด้วยหมด แต่ทุกคนก็ไม่กล้าพูดนะเพราะเขามีลูกชายคนเดียวก็ตามใจไงเขาก็ไม่กล้าพูด ทีนี้ฝ่ายผู้หญิงทนไม่ไหว คือทนไม่ไหวอ่ะ ก็คือไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวเลยมันเวลาส่วนตัวก็คือนอนหลับประมาณนี้ก็จนมีลูกคนหนึ่ง ก็จนมีลูกคนหนึ่ง ก็ทีนี้ผู้หญิงเนี่ยทนไม่ไหวแล้วผัวหึงโหดหึงมาก นั่นนั่นโหดแล้วนะสมัยก่อนนะคือคือหึงโหดแล้วนะ อ่ะก็ไม่ถึงกับฆ่าแกงกันประมาณนี้ก็ก็ไม่ถึงกับฆ่าแกงกันแต่เพียงแต่ว่าไปไหนไม่ได้ทำอะไรทำอะไรไม่ได้คือจะต้องตามโคลเคลียร์ตามใกล้ชิดจะอยู่ในสายตาตลอดเวลาไปทำนาเอ้ยไม่ ไม่ทำอะไรก็ก็ให้ไปเป็นเพื่อนประมาณเนี้ย แต่นี้พอมีลูกอะไหนจะงานบ้านไหนจะลูกไหนจะต้องตามผัวไปตลอดเวลาอะไรประมาณเนี้ย ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยก็จะต้องพาเมียไปด้วย ก็เอาลูกขวากแม่ไว้ประมาณเนี้ยถ้ามันไปลำบากก็ลูกและคนสมัยก่อนไม่มีนมนะไม่มีนมนะต้องกินนมตัวเองตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ฝากนานๆก็ไม่ได้ไง ก็ต้องก็เลยต้องหิ้วลูกไปตลอดเวลาทีนี้ผู้หญิงทนไม่ไหวด้วยความหึงมาหาหึงของสามีก็เลยหนี หนีก็ได้ข้าวตากได้ปลาย่างมาแล้วก็ได้ ได้ใต้มาสมัยก่อนจะต้องมีใต้ไม้ขีดไฟประมาณเนี้ยพอเวลากลางค่ำกลางคืนไปนะจะได้มองเห็นทาง แล้วก็จะได้จุดไฟไล่ยุงเพราะว่าไม้เมื่อเยอะแยะ ไม้แล้วบ้านบ้านแถวบ้านเนี่ยมันเป็นพลุไง ก็มีไม้อ่ะก็เดินตามทางพลุมาหนีหนีได้นะหนี หนีตอนที่หนีคือสามีอ่ะ ตอนที่หนีคือสามีติดงานงานรู้สึกว่าจะเป็นงาน งานงานตายงานตายของญาติทีนี้ปฏิเสธไม่ได้ทีนี้ลูกยังเล็ก และสมัยก่อนเวลางานศพงานอะไรนี่เขาจะไม่ค่อยพาลูกเด็กไปก็เลยจำเป็นนะก็เลยจำเป็นเมียก็ได้โอกาสพอ พอไปก็ต้องไปอยู่ในงานเลยประมาณนี้เลยไงถ้าจะเดินกลับก็เดินกลับกันเป็นวันๆประมาณนี้ก็ไปอยู่ในงานเมียก็หนีเลย หนีกลับมาบ้านของตัวเองมาหาพ่อหาแม่ ก็หนีมากว่าผัวจะรู้ก็เป็นวันสองวันนะประมาณนี้ เขาก็เดินเขาก็หนีหนีมาจนถึงบ้านตัวเองอะ แล้วก็ พอมาถึงบ้านตัวเองก็เล่าให้พ่อแม่ตัวเองฟังอะไรพ่อแม่พอตั้งแต่แต่งงานลูกสาวไม่เคยกลับมาเลยนะก็ได้แต่ได้แต่ไปหาแล้วก็สืบข่าวประมาณนี้แต่ก็เห็นลูกอยู่ดีสบายดีผัวก็รัก ผัวก็เวลาอยู่หน้าต่อหน้าผู้ใหญ่ก็คือปกติอ่ะคือเห็นก็ สมัยก่อนมาไม่โลดโผนอะไรประมาณนี้นะอ่ะก็รักกันดีไปไหนก็ไปด้วยกันประมาณนี้ก็ก็รักกันดีใช่ไหมลูกเต้ารักกันดีเขาก็เออสบายใจ แต่ความจริงๆแล้วผู้หญิงอึดอัดไงเพราะเฝ้าเขาอยู่ตลอดเวลาประมาณนี้เขาเขาเบื่อเขาเลยเล่าทุกอย่างให้พ่อแม่ฟังประมาณนี้ว่าเขาไม่อยากอยู่แล้ว ทีนี้พ่อแม่ก็ไม่อยากให้ผู้หญิงเลิก อ่ะเพราะถึงมันขี้หึงก็มันดีมันรู้จักทำมาหากินอ่ะประมาณนี้พ่อแม่ก็เสียสมัยก่อนเขาไม่ให้เลิกกันง่ายๆนะผัวเมียนะไม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะ อ่ะ ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะโอ้ย สมัยยายเวลารบกับตาทีก็เหมือนกัน ทั้งแม่ยายทั้งแม่สามีนะ แล้วต่างคนก็ไม่เข้าข้างลูกตัวเองนะเข้าข้างลูกสะใภ้เข้าข้างลูกเขยประมาณเนี้ยอะไรจับให้อยู่กันกันอีกแล้วคือไม่ให้เลิกกันนะสงสารลูกอะไรประมาณนี้ไม่ได้มานอนเฝ้าหน้าห้องเลยนะ อ่ะ แม่ยายกับแม่แม่สามียายมานอนเฝ้าหน้าห้องเลยนะเวลาทะเลาะกันนะ อ่าเวลาทะเลาะกันตอนนั้นก็อารมณ์ยังแรงทั้งคู่ใช่ไหม ก็ยายก็กลับบ้าน อ่ะ แกก็เที่ยวตามประมาณเนี่ยพอยายไม่มาก็เดือดร้อนแม่เดือดร้อนแม่ผัวประมาณเนี่ยอ่ะจับให้มาอยู่ด้วยกัน คนสมัยก่อนอาจจะเป็นแบบนี้นะ ทีนี้ผู้หญิงบอกไม่ยอมแล้วถ้าถ้าแม่บังคับก็จะผูกคอตายเลยขู่พ่อแม่ ถ้าพ่อแม่บังคับนะให้กลับไปอยู่ก็จะผูกคอตายเลยทางนี้ก็เอาร้อนใจที่ทำยังไงวะ ถ้าให้มันไปอยู่กับผัวมันต้องผูกคอตายแน่เลยมันขู่เอาไว้แล้วใช่ไหม ทางผู้ชายก็เหมือนกัน ทีแรกก็ไม่รู้ว่าเมียไปไหนพอเสร็จแล้วทำไปทำมาทางทางนี้ก็ก็ส่งข่าวว่าอ่าไม่ต้องเป็นห่วงเมียอยู่ที่บ้าน ก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหม มาตามแล้วเมียไม่กลับอ่าเมียไม่กลับ ก็เลยขู่พ่อแม่ตัวเองอีกนี่ความหึงของคนสมัยก่อนนะไม่ได้ไม่ได้ฆ่าแกงกันเหมือนสมัยนี้นะ อ่ะ ก็เลยเอาบอกพ่อบอกแม่เหมือนกันฝั่งโน้นก็ฝั่งผู้ชายว่าถ้าว่ามันตามเมียเอาเมียมาให้ไม่ได้นะจะฆ่าตัวตายเลยอ่ะ จะฆ่าตัวตายเลย ก็ พ่อแม่ก็ร้อนใจ ทางฝ่ายผู้ชายถ้าเอาเมียมาให้ไม่ได้ก็จะฆ่าตัวตายจะผูกคอตายอ่ะขู่ไว้ขู่ขู่ขู่ ฝ่ายผู้หญิงก็ถ้าถ้าพ่อแม่บังคับให้ไปหาหาผู้ชายอีกก็จะผูกคอตายเหมือนกันทำยังไงอ่ะทีเนี้ย เขาเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมพอต่างคนต่างขู่ ก็เลยพ่อแม่ก็บอกว่า เดี๋ยวให้มันจีบกันใหม่ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว คือคือพ่อแม่ฝ่ายผู้ชายก็พาผู้ชายมาจีบผู้หญิงใหม่ บางทีฝ่ายผู้หญิงก็พาพาอ่าพ่อแม่ผู้หญิงก็พาผู้หญิงไปให้จีบผู้ชายใหม่ประมาณนี้คือไปเที่ยวบ้านประมาณนี้ให้มันปรับความเข้าใจกันนะถ้าบังคับขืนใจกลัวลูกผูกคอตายประมาณเนี้ย ในความหึงของคนสมัยก่อนนะไม่ได้โหดร้ายทุบตีทรมานกันกันจนตายไม่ใช่นะ เขาก็พอพอพอทีนี้คนมันไม่ได้รักกันใช่ไหมมันอยู่ด้วยกันแล้วมาถูกบังคับจิตใจมันก็ไม่โอเคกันนะอืม แล้วพออยู่ไปนานๆมันก็อึดอัด ก็เลยแยกกันพอพอเสร็จแล้วก็มาจีบกันใหม่ มาทำความเข้าใจกันใหม่ สุดท้ายก็ไปอยู่ด้วยกันนะ อ่าไปอยู่ด้วยกันมีลูกตั้งหลายคนมีลูกตั้งแปดเก้าคนอ่ะ เนี่ยเนี่ยคือความหึงของคนสมัยก่อนนะไม่ใช่เหมือนไม่ใช่เหมือนสมัยนี้นะยายดูข่าวเนี่ยสองข่าวใหญ่ๆภายในภายในปีเนี้ย โห น่ากลัวมาก หรือใครหรือหรือใครรู้สึกยังไงความรักความหึงคนสมัยนี้กับคนสมัยก่อน อย่างไหนมันน่ารักอย่างไหนมันน่ากลัวกว่ากัน เพื่อนๆคิดยังไงลองทักทายกันมานะ ยายว่ามันก็ มันก็น่ารักนะคนสมัยก่อนอ่ะเขาไม่ได้โหดร้ายใจดำกันขนาดเหมือนคนสมัยนี้ เขาเขายังเคารพพ่อแม่ แม่ช่วยหน่อยพ่อช่วยหน่อยประมาณสมัยนี้ไม่ใช่เอาลูกเข้ามาแล้วทำปูยี่ปูยำอย่างที่ข่าวที่เราเห็นน่ากลัวเนาะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าถ้าหึงถ้าหึงกันแล้วก็คิดจะทำร้ายกัน คิดจะฆ่าจะแกล้งกันเหมือนในข่าวที่เราดูดูกันอ่ะ คิดถึงเวลารักสักนิด คิดถึงลูกเขาลูกเรา เราเอาลูกเข้ามาเราก็ควรจะดูแลดีๆและก็ถ้าถ้าว่าอยู่กันไม่ได้จริงๆก็เลิกลากันไปดีๆอย่าต้องให้ถึงเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเหมือนในข่าวเลยนะ ยายไม่ได้ดูเลยนะผ่านไปผ่านไปยายกลัวว่าบอกตรงๆว่ากลัว